เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cutemachu อีกเช่นเคย ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป Eternal Road Expert 10 นะ ก็หุ่น Develop บวกไม่ตายนะ ได้2 phase ใน รอบเดียวนะ โอเค เราไปดู ทีมของผมกันเลยนะ โอเค และนี่ก็คือหน้าตาทีมของผมนะ โอเค อย่างแรกคือยาน หลายคนบอกว่ายานเนี่ยอาจจะทำตามยากนะ ก็จริงนะครับ คือยาน Double Zeta มาช่วยให้ผมเล่นได้ง่ายขึ้นนะ แต่ผมคิดว่านะครับ ยานฟรีเป็นหรือยาน SSR เนี่ย 18% ก็เล่นได้นะครับ 18% ก็เล่นได้นะ คือแต่ว่าคุณจะต้องมี heal นะ หรือจะไม่มี heal ก็ได้นะ ถ้าไม่มี heal อาจจะต้องปรับวิธีการเล่นนิดๆหน่อยๆนะ อ่ะ แล้วก็ทีมนี้นะเป็นไซคอมมิล2ดาว อ่ะโอเค ยานมันอาจจะแพงแหละแต่มันเป็นปั้นล้วนนะ ยานอาจจะแพง2ดาวนะ ผมว่ายาน25ใช้ได้ครับ ตรงเนี้ยยาน25ก็ใช้ได้นะครับ โอเค part ก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ละกันว่าใส่อะไรบ้าง up skill อะไรเป็นหลักนะ โอเค เราไปลุยกันเลย ดูแค่ลายเดินก็ได้นะครับ เอาจริงๆอ่ะ ดูแค่ลายเดินเอาก็ได้นะ คือผมว่าผมแนะนำให้รอยานนะ มันก็เหมือนกับ ด่าน8เลยก็คือมันยิงไม่ค่อยจะโดนนะครับ โอเค ก่อนอื่นเราไปที่ฝั่งซ้ายก่อนนะทำไมต้องมาที่ฝั่งซ้ายก่อน เพราะว่า ไอ้เดอะเซต้าเนี่ยมันมีปัญหานะครับ มันตาบอดนะครับ โอเค เอานี่ครับคิวบิเล่ครับมาตรงนี้ครับ buff โล่นะ แล้วก็ยิงไปที่นี่ชิกกี้ครับ
お前も死にな。
ต้องมาถึงเอาตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเซต้ามันตาบอดนะครับเซต้าลงมาสุดนะครับ ยิงครับ เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วครับ ถ้าไม่โดนแบบนี้ก็รีเลยครับ ไม่งั้นมันขาดนะครับ ข้อเสียของด่านนี้ก็คือนักบิน sup มันน้อยนะถ้ามันขาดนะ ผมก็จะรีไปเรื่อยๆนี่แหละครับ เดี๋ยวเราดูว่าผมจะได้รีกี่รอบนะ โอเค คิบิเล่ครับ buff โล่เหมือนเดิมครับ pattern เดิมครับเนี่ยผมบอกเลยครับ นี่ขนาดยาน25นะครับ นี่ครับยาน25ครับเป็นไงครับแชทไม่ใช่แชทครับ ผมไม่ได้ live stream อยู่นี่นี่เป็นไงครับคุณดูครับ นี่ยาน25นะครับ <laughs> ยาฮูยาน25นะครับอีกรอบหนึ่งครับถ้ารอบนี้ไม่โดนเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันยิงโดนเลยแล้วกันครับเหมือนเดิมครับ step เดิมครับ โดนนะคิวิเล่ครับต่อไปเซต้าครับ <laughs> โอเค ตัดครับ
甘い甘い。
โดนแล้วครับ โดนแล้วนะ อย่างนี้นะ จากนั้นเอาชิกิตัวนี้นะครับ มาที่ตำแหน่งตรงนี้นะ แล้วก็ยิงไปครับ ยิงก็แปะ debuff เลยก็ได้นะ แปะ debuff ของเซต้าตัวนี้เลยก็ได้ครับ ยิงไปครับ จากนั้นก็ชิกิตัวนี้ครับ buff critical ครับ ขึ้นมา19นะ แล้วก็ยิงไปตัวซ้ายครับยิงไปเลยครับ จากนั้นนะไซโค Mark 3นะ ก็ buff โล่นะครับ แล้วก็สาด map ไปครับ สาด map ไปเลยนะ จากนั้นนะครับฝั่งนี้นะก็มาที่ ดับเบิลเซต้าครับ buff damage นะ แล้วก็คิวิเล่ครับ <coughs> ของน้องเปิ้ลนะ buff เพิ่มระยะยิงนะครับ buff เพิ่มระยะยิงนะ ดับเบิลเซต้ามาที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับแล้วก็ยิงไปที่เกมม็อกตัวนี้นะ
甘いんだよ。
เราต้องปิดตัวบนกับตัวล่าง2ตัวนี้ให้ได้นะครับคือ2ตัวเนี้ยถ้ามันยังไม่ตายนะครับพอจบ turn มันจะฮิวเลือดเพื่อนตัวละ 20% นะครับ เยอะนะครับเกมม็อกครับขึ้นมาข้างบนครับแล้วก็ตีแก๊สอาร์ครับแก๊สแก๊สแก๊สไม่ใช่ ยิงไปเลยครับ
甘いな。
จากนั้นเซต้าครับ buff เพิ่มระยะยิงนะครับมาหลังคิวิเล่นะแล้วก็ยิงไปที่ครับแก๊สอาร์ครับ กดปิดด้วยนะ ยิงไปได้เลยครับ จากนั้นดับเบิลเซต้าครับมาเข้ามาก้าวหนึ่งครับแล้วก็ยิงตัวนี้ครับแล้วก็ใช้ช่วยของ นี่ครับคิวิเล่นะมันก็จะตายพอดีนะครับ
なんだこの感じは。
เสร็จแล้วนะครับคิวิเล่แล้วก็เดินลงมาครับตรงนี้นะแล้วก็ตีไปที่แก๊สเอลครับเนี่ย จากนั้นดับเบิลเซต้าตัวนี้ buff damage นะครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับแล้วก็ตีครับแก๊สเอลครับ มันก็จะเจ็บนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ จบ turn ครับ จากนั้นนะ ดับเบิลเซต้าเราจะโดนตีจังหวะนี้ไม่ต้องใช้ช่วยครับปล่อยเจ็บครับ ก็จะโดนคิวบิเล่ตีนะก็ตีไปได้เลยครับโดดรอบนึงนะ ดับเบิลเซต้าโดดรอบนึงครับ แล้วก็ตีอีกรอบนึง ตีอีกรอบนึงครับ มันก็จะเหลือปิ่มๆแล้วนะ ทางนี้ก็ยังไม่ต้องโดดนะฝั่งเนี้ย เราไม่ต้องโดดนะครับจนกว่า จะโดนดับเบิลเซต้าเขาจะเข้ามาตีนะฝั่งนี้ชิกิฝั่งนี้ข้างล่างโดดได้เลยนะ save เลือดชิกิเราไว้ครับฝั่งนี้โดดได้เลยยิงไม่โดนครับโอเคครับ <laughs> ผมกะเลยครับมันจะต้องมีพลาดสักที่ครับแต่ไม่เป็นไรก็ค่อยๆแก้หน้างานเอาครับดับเบิลเซต้ามาแล้วนะ ก็รอบนี้เอานี่ครับ ไซโคโดดเลยนะ ยิงไปเลยครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ฝั่งนี้ก็เปิด auto แดงครับเปิด auto แดงได้เลยนะ จริงๆเนี่ย จะดีใครเป็นยานฟรีเนี่ยผมแนะนำให้ defense รัวๆไปเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องตีสวนนะไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องตีสวนนะฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ต้องกดมือก่อนครับ นี่ auto แดงได้ครับ สองทีนะ แล้วก็ปิด auto แดงครับวินบันท่าก็จะเข้ามาตีครับก็แปะรถ defense ไปรอบนึง เข้ามาตีอีกทีก็แปะ arm grenade launcher ครับ โอเคประมาณนี้ครับก็จะหมด turn แล้วนะ จากนั้นนะเอาเปิ้ลนะครับเอ้ยไม่ใช่เอาเปิ้ลดิเอาคิบิเล่ครับมา buff อันนี้ครับ skill นี้นะมาที่ตรงนี้นะครับตีไปที่นี่คิบิเล่ Mass Production ครับตีไปเลยครับ ตีไปที่หนึ่งครับ ตีเสร็จปุ๊บมาที่ Double Zeta ครับ buff damage ได้เลยครับถอยมาก้าวหนึ่งครับตีคิบิเล่ครับเอาให้ตายครับ จากนั้นนะ ให้เราเอา Double Zeta มาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับตีไปที่ควีนแมนท่าตัวนี้นะแล้วก็ปิดช่วยนี่เห็นไหม มันจะพอดีทุกอย่างนะใครที่ขาดนะครับก็ลองปรับ skill ไปมาครับสลับ skill ไปมาดูครับนี่ พอแปะสเปรย์ไปมันจะตายพอดีนะครับไอ้ควีนแมนท่าเนี่ย นี่ครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นดับเบิลเซต้าตัวนี้ครับ buff damage นะครับเดินมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะ ตีไปที่เนี่ยคิเบเล่ครับ แล้วก็ใช้ช่วยนะ เสร็จแล้วเราก็สาด map ครับ สาด map ได้เลยครับ โอเคทางนี้ก็ buff โล่นะครับ buff โล่นะ แล้วก็ สาด map ได้เหมือนกันนะจริงๆเราจะสาด map ด้วยก็ได้นะครับหรือเราจะไม่สาดก็ได้นะเอ้ยเราสาดก็ได้ครับ เอาสาดดีกว่าครับสาดแล้วกันครับ แล้วก็ heal เนี่ยถ้าใครไม่มียาน heal ผมจะเล่นแบบไม่มียาน heal แล้วกันแบบไม่มียาน heal นะ โอเคก่อนอื่นเราเอาคิวบิเล่ครับขึ้นมาก่อนครับที่ตำแหน่งตรงนี้ครับแล้วก็ตีไปที่นี่ครับ ยาคุชิกิครับตีไปครับ มันก็จะ ใช้ช่วยนะมันก็จะมีตัวโดดมาช่วยนะแล้วก็ตีไปเลยครับ
お前も死にな。
จริงๆเนี่ยถ้า ไอชิกิเราไม่ตีวืดเมื่อกี้นะตัวเนี้ยมันจะต้องตายแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรมันตีวืดไปแล้วนะครับ นี่ก็เซต้าครับตีดูครับ แต่แป๊บหนึ่งนะ ขอถอยมาให้สุดระยะแล้วตีดูก่อนครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะตายไหมนะครับ ถ้าผมไม่แน่ใจเลยว่า <laughs> ผมเอาชิกิตัวบนมาตีดีกว่ามั้งเนี่ย เอาชิกิตัวนี้แหละครับเสี่ยงไปเลยครับ ไม่ตายก็ช่างมันครับไม่ตายก็ช่างมันนะ ไม่ตายครับไม่ตายไม่เป็นไรครับ เอาเซต้าเข้ามาครับแล้วก็ตีไปที่ชิกิตัวนี้นะตีไปเลยครับ
逃がすもんか。
เสร็จแล้วก็ตีไปที่ดับเบิลเซต้าตัวบนนะครับ
もらったね。
จากนั้นนะก็เอาชิกิตัวนี้ครับ buff critical ครับแล้วก็สาด map ครับ
捕まえたぞ。
เรียบร้อยก็เกือบตายกันหมดแล้วแหละ จากนั้นนะฝั่งนี้ครับก็เนี่ยแปลงร่างเป็นยานครับเดินมาตรงนี้นะ เกมม็อกก็เดินเข้ามาครับ standby ครับหมดแล้วนะ ทีนี้ชิกิเราก็จะโดนลุมตีจริงๆอ่ะ จริงๆนะครับคือ อ่ะยังไม่ต้องโดดนะ แล้วก็ฆ่าไปเลยฆ่าได้ฆ่าเลยนะครับ หรือเราจะเก็บไว้ก็ได้นะตัวหนึ่งแต่ผมว่าผมฆ่าเซต้าดีกว่าครับ จริงๆอ่ะ คือ มันควรจะต้องตายแล้วนะครับไอตัวหลังอ่ะเพราะว่าชิกิเราเหลือเลือดนะแต่ไม่เป็นไรครับเราก็ไม่ต้องโดดครับเราก็ไม่ต้องโดดนะ ชิกิเราก็จะเหลือปิ่มๆนะ ทีนี้รอบนี้ก็ค่อยเอาคิวบิเล่โดดครับค่อยเอาคิวบิเล่โดดครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ตีก็ defense ครับไม่ต้องตีสวนนะ defense ครับไม่ต้องตีสวน defense อย่างเดียวครับ ค่อยตีสวนตัวข้างล่างไงตัวข้างล่างนะตีสวนตัวข้างล่างนะ นี่ตัวข้างล่างตีก็ตีสวนครับ ตีมาอีกทีนึงครับตีสวนไปเลยครับ อันนี้ผมไม่ได้กด heal เลยนะเผื่อเพื่อนๆบางคนเนี่ยไม่มียาน heal นะ อาจจะมียาน EN น่ะก็ลองเล่นให้ดูครับแบบไม่ใช้ยาน heal มันก็ได้เหมือนกันนะทีนี้ เอาชิกิตัวนี้ครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะแล้วก็ตีไปที่นี่ครับกันดั้ม Mark II ครับตีไปเลยครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ Double Zeta ฝั่งนี้นะเดินเข้าไปสุดครับตีตัวล่างนะ นี่ครับตีตัวล่างไปทีนึงครับ เรียบร้อย จากนั้นคิวิเล่ครับเดินเข้ามาสุดเช่นกันครับตีตัวนี้ครับ แล้วก็รอครับ <laughs> ผมไม่เคยใช้นะท่านี้ โอเค จากนั้นนะ ให้เราเอา คิวิเล่นะครับตัวนี้ เข้ามาครับแล้วก็แปะไปที่ Double Zeta นะนี่แปะ แล้วก็ใช้ช่วยของเซต้าไปด้วยเลยครับ เข้าสู่ขั้นตอนการลุมยิงแล้วนะ นี่ครับเสร็จแล้วเอาเซต้าที่แปลงเป็นยานเข้ามาครับยิงครับนี่ ลุมยิงไปครับตายอยู่ดีครับนี่เห็นไหม ผมคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องยานเทพขนาดนี้ก็เล่นได้ครับ Double Zeta เข้ามาปิดงานครับ นี่ครับแม่น 100% นะใครไม่แม่น 100% แล้วกลัวไม่ไหวครับชิกิครับศาสตร์ map ครับ <laughs> ชิกิครับศาสตร์ map ครับโอเคประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ Eternal Road Expert 10 นะ Develop แล้วก็ไม่ตายนะครับ โอเคประมาณนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม